ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับ แล้วก็ <coughs> FC ทุกคนนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับงานแม่ตื่นนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคน ก็พอดี ตอนนี้ก็มาถ่ายคลิปตอนที่จะขึ้นทาง ที่หมู่บ้านเขาทำใหม่อะครับทุกคน เป็นทางที่ใช้ มันลื่นมากเลยนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ เราเพิ่งถึงกันนะครับนี่ <coughs> เขาเพราะทางหมู่บ้านเขาใช้ ดินขี้โคลนนะครับจาก ด้านข้างครับทุกคนเอามากบทางเก่าอะครับ เนี่ยครับ มันก็เลยทำให้ทางลื่นนะครับฝนตกพวกผมก็ไม่กล้ามากันนะครับ ตรงนี้แหละนะครับที่กลัวนะครับ เดี๋ยวก่อนเราก็ให้ลุงเนตรไปก่อนนะครับ เนี่ยทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่วิ่งออกนอกทางปูนนะทุกคนเราจะวิ่งอยู่ในเส้นทางปูนนะครับ ถือว่าแม้ว่ามันจะขรุขระก็ยังดีกว่านะครับ ตอนนี้มันไม่ลื่นนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับ แดดนะครับแดดจะออกหน่อยๆนึง ที่เรากลัวที่สุดคือจุดนี้ครับแล้วก็ตกข้างหน้านี่อีกหนึ่งจุดนะครับ เนี่ยครับข้างหน้านี่นะครับเพราะว่า ตอนนั้นนี่มีต้นไม้หักโค่นนะครับ ต้นไม้หักโค่นแล้วพอดีชาวบ้านเขาก็เอาดินข้างบนเนี่ยนะครับที่ดินมาสไลด์ข้างบนเนี่ย กบมาข้างล่างตรงหน้านะครับทุกคน ตามในคลิปเลยนะครับ ก็พวกเราก็เกรงว่ามันทางมันจะลื่นนะครับตรงนี้นะครับ ถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้นะครับทุกคนที่เหลือสบายแล้วครับ โอเคครับทุกคนสบายมากครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับตอนแรกน้ำต้นไม้นะครับจะหักโค่นทางตรงนี้นะครับ ชาวบ้านเขาก็เลยเอารถเกรดนะครับรถหรือว่ารถไถนะครับ มา ทำทางนะแล้วก็เกรดดินข้างบนเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับทับทางเก่านะครับที่เป็นปูนอยู่ นะครับ เราก็เลยกลัวว่าทางมันจะลื่น ก็หยุดวิ่งไปประมาณ3วันนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ เดากันมานะครับทุกคน ข้างหน้าจะเจออะไรเราก็ไม่รู้นะครับทางเมื่อกี้นะครับ ก็ โอเคครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ฝนตกหนักนะครับทุกคน 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ ก็พยากรณ์อากาศว่าจนถึงสิ้นเดือนนะครับพายุ เรามาเห็นทางนี้แล้วก็เอาไปคำนวณกันว่าน่าจะมาได้อยู่นะครับทุกคน เพราะว่าผมดูเมื่อกี้มันเป็น ดินปนทรายนะครับ เหมือนหินผุครับทุกคน ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับฝนตกก็น่าจะมาได้อยู่ แบบนี้นะครับ <coughs> วันนี้เราก็มากัน4คันนะครับ เดากันมาทุกคนนะครับว่ามันจะไปได้ไม่ได้นะครับทุกคน โทรศัพท์ก็ติดต่อหน้างานทางนี้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับทุกคนนะครับจุดนี้ต่อไปแล้วก็ทางขึ้นเขาลงเขานะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเพราะเราเคยวิ่งมาเนาะ ตอนนี้ผมก็ใส่หินมานะครับ4ตัน850นะครับทุกคน4850นะครับน้ำหนักสุทธินะครับ มีรถมาข้างหน้านะครับแบบนี้ อันตรายนะครับ ก่อนที่ผมหยุดกันไป 3-4 วันนี้ก็เกิดการเฉี่ยวชนกันนะครับรถ6ล้อรถทีมงานนะครับ เกิดการเฉี่ยวชนกันนะครับก็เรียกประกันมาเคลียร์เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหรถเก๋งนะครับมาสด้านะครับทุกคน มาสด้านะครับอยู่ในป่าในเขาด้วยนะครับนี่ทะเบียนกรุงเทพนะครับ เป็นกรุงเทพ ด้วยนะครับนี่โอ้ยอันตรายอันตรายเด้อ ทิ้งระยะห่างหน่อยนึงนะครับทุกคน เพราะว่า เผื่อเวลาเบรกรถรอบแต่ละคันไม่เหมือนกันสักคันนะครับ นะครับ รถผมใช้ดีเซล B7 นะครับ ผมไม่ได้ใช้ B10 นะครับทุกคน ก็รถส่วนตัวของเราเนาะแล้วก็ใช้น้ำมันดีๆหน่อยกลางๆนะครับ เนี่ยครับวันนั้นที่เกิดอุบัติเหตุโค้งแบบนี้นะครับต้องช่วยนะครับทุกคนถ้าว่าช็อปเบรกมันยังถลายอยู่นะครับครั้งล่าสุดที่ผมขึ้นมากันก็มีรถนะครับรถกระบะสวนลงไปนะครับทุกคน รถเปล่าเหมือนกันนะครับแล้วเราก็รถเปล่าขึ้นมานะครับทุกคน ทีนี้รถเปล่าเราไปสวนกันตรงกลางทางระหว่างเนินเนี่ย ล้อฟรีเลยนะครับ ไม่ไปครับทุกคน เอาจนล้อไหม้อะครับทุกคนเบรกก็เบรกไม่ได้นะครับ ก็ต้องฟรีไปอย่างนั้นนะครับทุกคน เอาจนล้อไหม้เลยนะครับ เราเบรกไม่ได้นะครับ เบรกแล้วล้อตายปุ๊บจบเลยต้องไล่ใหม่เลยนะครับต้องถอยไปยาวเลยทีนี้ นะครับ ทางเส้นข้างล่างก็ยังทำไม่เสร็จนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาสะพานมันขาดเนาะทางมันขาดน้ำป่าไหลหลากนะครับทุกคน เราก็เลย จะต้องวิ่งเส้นนี้กันนะครับแล้วก็เส้นนี้เป็นทางที่ หมู่บ้านนะครับ เขาใช้กันเส้นนี้นะครับพวกรถเล็กนะครับ <coughs> แล้วเราก็ต้องวิ่งสวนเลนกันนะครับทุกคน นะครับความเป็นจริงไม่อยากจะมานะครับเลนนี้เส้นนี้นะครับ อยากจะมาเส้นข้างล่างนะครับไกลหน่อยแต่ปลอดภัยนะครับ เนี่ยครับทุกคนตรงนี้แหละที่ต้องระวังนะครับ ทางอะไรไม่รู้ชันมากๆเลยครับทุกคน ชันด้วยเป็นขี้เตาด้วยครับ ลื่นมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยผมจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าจะต้อง ใช้สมาธินิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน ก็ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านทางนั้นมาได้แล้วนะครับ เนี่ยครับทุกคนนะครับทางนะครับ ห้ามผ่านทางชำรุดนะครับเราไปไม่ได้นะครับทุกคน เราต้องใช้เส้นทางหนองหลวงนะครับแม่ตื่นนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ หายใจทั่วท้องหน่อยนะครับพ้นแล้วนะครับ แบบนี้แหละครับเส้นทางนะครับ งานเขางานดอยนะครับทุกคน ก็ จะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ อันตรายนะครับ ทางก็จะดีเป็นช่วงๆนะครับแต่ส่วนมากจะไม่ดีนะครับทุกคน แต่การใช้รถใช้ถนนที่นี่ทางรถนี่รีโวนะครับรถ อีซูซุฟอร์ด ราคาหลักล้านนะครับทุกคน โอ้โหมีเงินมีทองกันจริงๆนะครับ ก็ ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ซ้ายมือตรงนี้นะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นเหมืองแร่นะครับเหมืองแร่แม่ตื่นเก่านะครับทุกคน แต่ว่าเราจะไปทางขวานะครับ ไปบ้านมะพร้าวนะครับทุกคน นี่นะครับ โอ้มาถึงจุดชมวิวอีกแล้วครับ ก็ ผมก็จะขอจบคลิปไปกับ สะพานแห่งนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับ สะพานแห่งนี้นะครับ ไปถึงเขื่อนภูมิพลนะครับ ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ